สวัสดีค่ะ โอ้ย หอมปลาเตะจมูก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ววันนี้ น้ำลายเสาะ เอาอีกแล้วค่ะ ทอดปลาตะเพียนปลาขาว ยั่วๆกับตำแตงนะคะ มาดูสิคะ ปลากำลังเหลืองมากเลยค่ะ ตำแตงวันนี้มีปลา มีไข่ต้ม โปรตีนและวิตามินนะคะ ดูสิคะ ยั่วๆยามเก้า ยามเก้าแซ่บหลายไหมคะ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วอร่อยจนได้เลียมือ ก็เลยจะมายั่วๆอีกวันนี้ เผ็ดจน เผ็ดจนเป็นลมค่ะ พริกกล่องหนึ่งใส่ไปหมดเลย ใส่ไปให้ เผ็ดแบบตะบะแตกเลยค่ะ ตำแตงมาอีกแล้ว ตำแตงไข่ต้ม โปรตีนและวิตามินนะคะ โขลกพริกนะคะ ดูสิคะพริก พริก พริก พริกจะแดงหมดเลยใส่ไปใส่ตัว พริกกระเทียมเอาลงไปเลยค่ะ โขลกพริกเสร็จ แต่วันนี้จะมีไข่ต้มด้วยนะคะ ก็เอาแตงลงไปเลยค่ะ แตงลงไปเลย แตงยั่วๆ ตำแตง ตำแตง คิดถึงบ้านเนาะ ตำแตงสมัย ตำแตงนะคะ อันนี้ก็จะกรอบมากค่ะ น็อกด้วย จากช่องฟิตกรอบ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  ตำแตงไข่ต้ม เมนูยอดฮิตที่บ้านเรานะคะ ตำแตงไข่ต้มนะคะ ก็จะจัดก็จะเทยกยกลงไปเลย ดูสิคะไข่ต้ม จัดจานไว้รอแล้วค่ะ จะมาดูปลา นี่ก็จะใส่น้ำปลาร้าตามสูตรนะคะ น้ำปลาร้านัวนัวยั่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 วน้ำปลาร้าเคยลาว จะปรุงก่อนเราจะใส่น้ำปลาร้าสุนารีก็อร่อยนะ ปลาร้าโฆษณาให้เขาแล้ว ปลาร้าใส่ผสมกันค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ ชอบปลาร้าค่ะ คนอีสานน้ำปลานิดนึง ว่าตำแตงใส่น้ำช้อนชาหนึ่งเหมือนกันนะคะ เอาเขยลาวลงไปหน่อยเอาเขยลาวสักช้อนชาก็ยังดีเขย่าเขย่าขวดนะคะแล้วก็ลิน คนอีสานบ้านเฮาเนาะขาดปลาร้าอะไรค่ะ ผสมกันหนึ่งช้อนนะคะตวงให้ดูเลยค่ะ เขยลาวนี่จะนัวนัว เขยลาวนี่จะนัวไม่เค็มแต่บ้าน ปลาร้าบ้าน เรานี่จะออกเค็มนิดหนึ่งก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะผสมผสานกันไป แล้วก็ยั่ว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 ด้วยมะเขือเทศหั่นลงไปเลยค่ะ หั่นลงไปเลยวิตามินโปรตีนเยอะๆโอ๊ยยิ่ง <laughs> พูดก็น้ำลายสอ หั่นมะนาวลงไปมะนาวมะนาววิตามินซีลงไปเยอะๆมะเขือเทศมะนาว หั่นลงไปเลยค่ะ ทำให้มันสะใจไปเลย อันนี้จัดจานปลาไปแล้ว ดูสิคะจานปลา ดูสิคะยั่วยั่วดูสิคะพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกจากจากแล้วมัน ยั่ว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  ยั่วยั่วให้สะใจไปเลย โอ้ยกินตุยตุยเพราะว่าตำแตงเนี่ยมันได้ซดน้ำไหมคะ ซดน้ำ ซดน้ำกกกกตำแตงนี่นัวนัว ซดน้ำสะใจเบิ่งดูค่ะเบิ่งดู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 เห็นบ่เห็นบ่อืม เอียงให้ดูเอียงแก้มรอแล้ว ดูสิครับปลา ซื้อมาจากร้านขายลูกสาวปลากำลังเหลืองค่ะเหลือง ทอดเหลืองเหลืองกรอบกรอบ กินได้ทั้งกระดูกนะคะปลานี้ไม่ทำปลาส้มบางที ปลาตะเพียนใช่ไหมปลาขาวบ้านเฮาปลาตะเพียนนี่เขาจะไปทำปลาส้มก็ได้แต่ยิ่งจะทอด มันได้กินแล้วบางคนไม่ชอบ เปรี้ยวบางคนชอบไปทำปลาส้มนะคะ ดูสิคะ ตำยั่ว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 นะคะ วิตามินอุ้ยคุณนะ กระปุก ใส่ปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะปลาร้าดูสิ จัดจานไว้รอแล้วค่ะ ตำแตงกับไข่ต้มเนาะมันก็ถือกันเป็นหยังล่ะเนอะค่ะเนอะ พี่น้องป้องไปเอ้ยมาเด้อมาเด้อยั่วยั่วน้ำลายแล้วค่ะ นะคะ ตำแตงไข่ต้ม แถมด้วยปลา มีความสุขมากเลยอยู่คนเดียวสามีจะกลับวันเสาร์นี่ ชอบอยู่คนเดียวค่ะเป็นคนที่บอกว่าไม่ใช่ <laughs> โรคไอเป็นโรคส่วนตัวสูง จริงๆค่ะ Vivi โลกส่วนตัวสู้สุนี้จัดจานใส่ปลาไว้แล้ว อันนี้ก็จัดจานใส่ ยั่ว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  คลิปนี้นะคะน้ำลายหก น้ำลายหกคลิกเข้าไปเลยค่ะยั่ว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 สดให้มันดัง ตำแตงมันได้สดน้ำตัวค่ะ บ่มีมะกอกดอกมีแต่มะนาวนั่นล่ะก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ ยั่ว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 ทอดปลาตะเพียนเห็นไหมจัดจาน บีบมะนาวเอาหอมโรย ข้างบนทำให้น่าทานไหมคะ ชอบคลิปนี้เมนูแต่ละวันนี้เยอะๆน้ำลายทั้งนั้นใช่ไหมคะชอบคลิปนี้ คลิกเข้าไปดู Vivi ช่อง Vivi ไทยสวิตค่ะชอบทำ นะคะคือความสุขของเรา อยู่บ้านคนเดียวใช่ชอบอะไรคนเดียวเวลาออก เวลาออกไปเที่ยวแต่ว่าอยู่บ้านนี่ชอบอยู่คนเดียวค่ะทำงานทำนู่นทำนี่ทำสวนทำงานเมื่อก่อนตอนนี้เกษียณแล้วทำงานทำ จัดบ้านสวยๆงามๆก็ความสุขแล้วล่ะค่ะ มานะคะยั่ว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 ตำแตง ไข่ต้มค่ะกำลังจะเทลงบึ้มมัน เฮ้ย ชอบคลิปนี้ถ้าน้ำลายหกคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ บ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย See you น้ำลายดิฉันหกค่ะ